เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะแล้ววันนี้อยู่กับผมเอง จิมมี่กว่าเดิมอีกแล้วนะฮะแล้ววันนี้ผมจะไปเล่น อะไรวะ
Azure Latch. Azure Latch.
ประมาณนั้นแหละ แมป แบบชื่อว่านั้นแหละครับโอเค แล้ววันนี้ผมจะมาสอน เล่นแบบนี้นะครับ เป็นการสอนโหม่งนะครับผมและก็ต้องขอกราบขอโทษทุกคนกันด้วยนะฮะ ซึ่งที่ผมหายไปนานเลยหลายสัปดาห์เลยแล้ววันนี้ผมกลับมาทำคลิปอีกแล้ว โอเคครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาเรา ไป ทำการเริ่มสอนกันเลยนะครับ โอเคเราก็ไปหยิบบอลมาครับผม นี่ครับ หยิบบอลมาแล้วครับผมให้เราหันหน้าจอขึ้นฟ้าครับ แล้วกดเตะแค่จึกเดียวนะฮะนี่แบบนี้เลย อย่างนี้ครับโหม่งให้ได้อย่างนี้ จึกเดียวโหม่ง ให้ได้อย่างนี้ก่อนครับโหม่งให้ได้อย่างนี้ก่อน แบบจึกเดียวโหม่งให้ได้อย่างนี้ฮะแล้วก็ ทำให้แบบ ให้มันต่อเนื่องครับผมกดกระโดดตรงจังหวะอย่างนี้เราก็จะได้แบบนี้ครับผม แบบตรงจังหวะนะครับ โอเค อย่างนี้เลยฝึกไปได้ครับผม จะได้ เหมือนว่าอย่างเงี้ยมีวิธีนึงครับผมในการโหม่งลูกบอลเราก็แค่ทำอย่างนี้ครับผมปึ๊บอย่างนี้ครับ แล้วกระโดดอีกครั้งแล้วก็เข้าไปแดชครับผม เราจะต้องให้บอลอยู่ล่างก่อนครับแล้วค่อยเดี๋ยวเอาใหม่ อย่างนี้ครับ นี่แล้วก็เข้าไปแดชอย่างนี้ครับ แล้วอีกแบบนึงครับผม ที่คนอาจจะยังไม่ค่อยรู้นะครับผม ก็คือการปั่นโค้งครับผมโดยใช้ลูกเตะธรรมดา หันหน้าจอขึ้นแบบนี้ครับไป ตรงนี้ครับผม แล้วเราก็เป็นอย่างนี้ครับ อย่างนี้เลย อาจจะเป็นการปั่นโค้ง แบบทางทิศทางหนึ่งครับผมถ้าเกิดเนี่ยตรงลูกศรที่เราเดินนะครับผม แบบนี้ครับเราถ้าเกิดเราแบบ เอาเดินไอ้ตรงที่มันเป็นรูปเดินนะครับไว้ทางขวานะครับมันก็จะเป็นปั่นทางขวาครับผมไปซ้ายจากขวาไปซ้ายครับผมแบบนี้เลยถ้าเกิดเราปั่นจากทางซ้ายนะครับมันจะไปขวา แบบนี้นะครับโอเค แบบนี้เลย นะครับก็ขอขอบคุณที่ทุกคนมาดูคลิปผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอแค่ประมาณสัก300ไลค์ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม วันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอ กันในวันหน้าครับผมสวัสดีครับ
ただ大将は何年か前にと。
じゃあ今は誰が？
カイザーコーポレーション。